สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสุ่ม PUBG นะครับ หายไปนาน ว่าไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นเลย PUBG นะครับ สุ่มอย่างนั้นแหละ ไม่มีคลิปจะลงนะ ก็ โปรโมชั่นนะครับ PUBG หน้าเพจตอนนี้มีอยู่ถึงสิ้นเดือนนะครับ 1 ราคา 1 ครั้ง ถ้าหมดแล้วก็มีอีกทีนึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ โปรโมชั่นมันจัดยากอะตอนเนี้ย PUBG มันปิดช่องทางถูกๆไปเยอะอะเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้ว ก็รีบมาเติมกันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มคากันนะครับ มีมาเนี่ยพอ200กล่องอะยังไงแม่งก็200แม่งเกลืออยู่ดีอะนะครับเริ่มไปเลย คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะ รีบเล่นรีบไปเล่นเกมอื่น <laughs> ไป เกลือว่ะ ไปลุยต่อ ได้ชุด เอ้ย ชุดนี้รู้สึกว่ามันมีไอ้นี่นี่หว่า มันมีขายอยู่นะ ชุดฟ้าเนี่ย อ่ะ คลิปนี้แม่งไม่ถึง5นาทีหรอกช่างมันนะ <laughs> จริงเนี่ยน่าจะ200ว่ะไอ้เกลือรัวๆเลยเอาที่อัพมาก็ได้ปะ ไอ้ ได้ดาบได้หัว นับของกัน ไม่ถึง2นาทีหรอกมั้งคลิปนี้ โอ้โห เฮีย เขาเรียกโครงการคลิปละ 3,000 นะ 3,000 บาทในการสุ่มแต่ละคลิป <laughs> ไอ้เหี้ยได้ละ อ่ะ200กล่องมาดี ไปดูสกินดิ ก็สวยอยู่อ่ะเนี่ยดิเอฟเฟกต์การฆ่า สวยอยู่นะ เห็นนะ เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ โอเคครับใครสนใจเติมucก็ทักมาในเพจนะ วันนี้ไปละ บาย
Came up put it in plane, yeah. Came up put it in the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.